ใครสายมูนะคะ ถ้าได้อยู่ห้องนี้เลยก็คือปัง
ภายในห้องนั่งเล่นก็คือเนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับ อันนี้เราอยู่กันประมาณ สี่ถึงห้าคนนะครับ
สี่ห้าคน
รวมพี่นัทช่างกล้องด้วยก็คือไม่อึดอัดเลย
เจ้าแม่เขาบอกไปอันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าเกิดใครอยู่เนี่ยมันก็คือส่งเสริมดวงได้จริงๆนะคะ
อืม
อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วปังนะคะ อยู่แล้วแบบดวงดีถูกหวยถูกงวดนะจ๊ะ
ใช่
รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณกำลังจะโชคดีที่ได้อยู่คอนโดสุดปังแห่งนี้
The Tree ลาดพร้าววังหินนะคะ ตอนนี้เราอยู่ลาดพร้าววังหิน สิบสอง นะคะ จะบอกว่าทำเลนี้นะคะ สุดปังเลยเพราะว่า
อืม
ถ้าอยู่ที่นี่นะคะ สามารถที่จะเดินไปตักบาตรได้ทุกวันเลยนะคะ อยู่ใกล้วัดดีนะคะ วัดลาดพร้าวขออะไรก็ปังๆหมดเลย
ใช่ครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามเองนะ
อืม
วัดลาดพร้าว
ใช่ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะทำเลนี้เนี่ยถ้าเกิดใครขับรถนะคะ จะชอบมากๆเลย เพราะว่าสามารถทะลุได้ถึงรัชดา เกษตรนวมินทร์แล้วว่าไปประดิษฐ์มนูธรรม หรือว่าจะออกโชคชัยสี่ลาดพร้าวนะคะ ก็มีซอยลัดที่แบบหนีรถติดได้สบายๆเลย
โอ้ทำเลปังขนาดนี้
อืม
ใช่ยังยังไม่หมด
ห้องจะเป็นยังไง
เพราะว่า
เอายังเหรอ
ยังอยู่ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ถึงสองสถานีเลยนะคะก็คือมี
สองสถานี
เอ็ม อาร์ที ภาวนากับ เอ็ม อาร์ ที โชคชัยสี่นะคะ เพื่อนๆสามารถเดินทางแล้วก็ใช้ชีวิตที่นี่ได้สบายเลย
อืมเปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
เป็น เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลือง
ใช่
กับห้องนี้นะคะ ขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะคะ ห้องมุมด้วยนะ ไปดูกันห้องกันดีกว่าไหม
ไปไปดูกันเลย
ปังและเฮงแน่นอนปะไปดูปะนี่ถึงแล้วนะจ๊ะห้อง
ไป
ทำความเคารพค่ะ
สายมูของเราอุ้ยเราแขกรับเชิญใหม่อ่ะทุกคนทำความเคารพนี่
เจ้าแม่
นี่จะบอกว่าห้องนี้เป็นห้องสายมูมากๆเลย เพราะว่าจากการดูลูกแก้วผ่านน้องหมาพิเศษแล้วเนี่ยทำให้ห้องนี้เป็นเลข หกสิบสี่ เป็นเลขแห่งความสำเร็จที่เกื้อหนุนด้วยดาวพุธและดาวศุกร์มาบรรจบกันทำให้คนอยู่แล้วเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่อยู่แล้วรวยอยู่แล้วปังอยู่แล้วไอเดียพุ่งกระฉูด
ใช่ ใครสายมูนะคะ ถ้าได้อยู่ห้องนี้เลยก็คือปังจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าห้องนี้ก็คือสามารถไปทำบุญได้ทุกวัน แล้วก็แบบตัวเลขเมื่อกี้ที่เจ้าแม่เราได้บอกไว้
อืม
แล้วก็มีอันนึงคือจะบอกอะไรรู้ป่ะ ถ้าอยู่ที่เนี่ยได้ฝันดีฝันเด่นฝันเป็นเลขเด็ดๆถูกงวดทุกทุกวันไป นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาดูห้องกันดีกว่าว่าห้องสายมูจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวให้ช้างกับแนนพาดูเพราะว่าเดี๋ยวเราขอไปอธิษฐานกับท่านเจ้าแม่ก่อน
อ่ะ มา
ก็เข้ามาในห้องนี้ก่อนเลยนะครับ จะเป็นห้องแบบ one bedroom นะครับ ขนาด สามสิบ ตารางเมตรนะ ซึ่งภายในห้องนั่งเล่นก็คือเนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับ อันนี้เราอยู่กันประมาณ สี่ถึงห้าคนนะครับ
สี่ห้าคน
รวมพี่นัทช่างกล้องด้วยก็คือไม่อึดอัดเลย ส่วนตรงผนังตรงนี้นะครับ เราก็ตกแต่งให้นะเป็นสไตล์มินิมอลนะครับ ก็เหมาะกับวัยทำงานนะที่อยู่ในห้องแล้วแบบต้องการการพักผ่อนเหมือน feel เหมือนอยู่ในคาเฟ่ร้านกาแฟอะไรแบบนี้
อืมเนี่ยนั่งมาสักพักแล้วคือนิ่มมากเลยโซฟาคือนุ่มมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ โซฟาก็จะเป็นแบบตัว L นะครับ นั่งได้
ใช่
สามถึงสี่ ท่านนะครับตรงนี้ก็เหยียดเหยียดตรงนี้ก็ได้นะครับ
นอนได้ด้วย อืม แล้วก็ด้านนี้ค่ะจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารเนาะแล้วก็ทำทำงานตรงนี้ก็ได้เนาะหุ้ยแถมนาฬิกาให้ด้วยอ่ะสวยมากๆเลยคิ้ว
อันนี้ใช้ได้จริงๆนะครับ ผมก็แค่ใส่ฐานนะ ตอนนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับวางทีวีตรงนี้นะครับ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นภายในห้องเราใช้ของคอนเซปต์ให้ทั้งหมดเลยนะครับ แบรนด์นี้มีมาตรฐานแน่นอน แล้วก็ใหญ่แบบนี้เลย วางทีวีได้ ห้าสิบถึงหกสิบ นิ้วก็สามารถทำได้นะครับ
แอร์ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะเพิ่งเห็น
เป็นแอร์ของ Samsung นะครับ ตัวนี้เราติดให้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู กันไปเลย
แล้วก็นี่ค่ะ
เย็นทั้งห้อง
กระจกใหม่ของเราคือแบบว่าเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยไหมอารมณ์แบบร้านอาหารญี่ปุ่น
ใช่ เป็นกระจกแบบขุ่นนะครับ เพราะว่าเนี่ยมีก็มีแบบลูกค้ามาบอกนะ เราสามารถติดม่านตรงนี้เพิ่มได้ไหม แล้วก็ ไม่ต้องติดเลยนะครับ ก็คือใช้กระจกขุ่นให้ตั้งแต่แรกเลย ข้างในก็ไม่เห็นนะครับ
อ้าวเจ้าแม่
เจ้าแม่จะบอกว่าห้องนี้เนี่ยอยู่ห้องมุมเป็นห้องระเบียงที่แบบว่าทิศเนี่ยหัวเตียงแล้วก็ ทิศระเบียงเนี่ยเป็นทิศที่ที่ดีมากเพราะว่าอยู่แล้วเนี่ยมงคลแน่นอนเพราะว่าหันไปเนี่ยค่ะเราจะเห็นถนนการสัญจรผ่านหมายถึงโฟของเงินที่จะไหลเงินไหลเข้ามาหาตัวเรานะคะ อ่าแล้วก็โดยตัวห้องเนี่ยจะบอกว่ามีการวางฮวงจุ้ยไว้อย่างดีแล้วนะคะมีการสาดแสงสีทองนะคะไว้กับหัวเตียงทำให้หัวเตียงเนี่ยมีทิศของทองอยู่ดังนั้นคนอยู่แล้วเนี่ยคืนนี้นอนฝันดีฝันเห็นเลขเด็ดแน่นอนนะจ๊ะ
อืม
อ้อก่อนที่จะถึงวิวตัวเนี้ยเราติดม่านให้ด้วยนะ ให้สองชั้นเลยนะครับ กัน ยู วี ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็วิวห้องนี้ก็จะโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ วิวไม่บล็อกเลย ตรงนี้รับลมอย่างดีเลยนะ แล้วก็ห้องนี้นะครับเป็นห้องมุมด้วยนะครับ เพื่อนๆก็คือ เอ่อไม่แออัดกับใครนะครับ เรามีตู้เสื้อผ้าให้แบบสามบานนะครับ ก็คือตรงนี้ใหญ่จริงนะ ลองดูเดี๋ยวตรงนี้เราสามารถเก็บคนเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็มีชั้นตรงนี้ให้ด้วยสำหรับวางเก็บของภายในห้องนอนด้วยนะครับ เป็นตู้สามชั้นของคอนเซปต์อย่างดีเลยนะครับ
น่ารักจังคิวมาก
โอเค เดี๋ยวลองมาดูโซนครัวกันบ้างนะครับ
ไปห้อง
สำหรับว่าใครที่ชอบทำอาหารนะครับ ก็คือหมดห่วงเลยนะเรื่องกลิ่นรบกวนภายในห้อง เพราะตรงนี้จะเป็นครัวแยกออกไปข้างนอกนะครับ ภายในครัวเราก็ตกแต่งเป็นลายหินอ่อนให้แบบนี้นะครับ บิ้วครัวขึ้นให้ใหม่เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีซิงค์ล้างหน้าล้างจานตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็วางของได้เยอะแยะเลย แล้วก็อยากให้ดูระเบียงนิดนึง คือระเบียงตัวเนี้ยเราสามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าตู้เย็นตรงนี้ได้ครบเลยนะ
ใช่ อันนี้ เราตากผ้าก็มีแล้ว แล้วก็ตรงนี้สำหรับคนที่สำหรับต้องการความ
ใช่
private ของห้องเนาะเราก็
ก็คือจะเปิดตรงนี้ได้นะครับเวลาตากผ้าก็เปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ
ติด เออกันฝุ่นให้แล้วด้วย อืมฝุ่นไม่เข้าแน่นอน แล้วก็ private ด้วยไม่มีใครเห็นเพราะเป็นกระจกขุ่น
โอเค ให้คุณแนนพาดูโซนห้องน้ำกันบ้างดีกว่า
โอเคห้องน้ำ เราก็จะอาบน้ำตรงนี้นะคะ กว้างมากๆเลย แล้วก็คือแถมน้ำอุ่นให้ด้วย ตรงนี้สามารถจะติดอะไรนะ ที่กั้นโซนเปียกโซนแห้งเพิ่มได้ด้วย แล้วก็ด้านนี้ค่ะมีพื้นที่เผื่อสำหรับติดตั้งกระจกบานใหญ่ด้วยนะคะ
เจ้าแม่ยังนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ
อ่า <laughs> เจ้าแม่ดูดวงเรียบร้อยแล้วว่าคนที่เงินเดือนเนี่ยประมาณหมื่นแปดขึ้นไปเนี่ยสามารถกู้ผ่านได้สบายๆเลยแน่
อืม
ใช่จะบอกเลยว่าถ้าเกิดใครเงินเดือนหมื่นแปดนะ คุณจะโชคดีเลย คุณจะได้เป็นเจ้าของห้องนี้เพราะว่าเจ้าแม่เขาดูให้แล้ว
อือหือ
แล้วก็ที่สำคัญ
สำคัญว่า
สำคัญอะไรไม่รู้
สำคัญว่าถ้าเกิดอายุงานอ่ะเจ้าแม่ดูดวงแล้วนะถ้าเกิดว่าอายุงานหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยโอกาสเนี่ยกู้ผ่านเนี่ยสูงกว่าคนอายุงานหกเดือนนะแล้วก็มีโอกาสได้เลือกดอกเบี้ยเนี่ยที่ดีกว่าด้วย
พนักงานเงินเดือนเขาจะมีความโชคดีนะว่าที่สามารถกู้ได้เจ้าของกิจการกู้ได้เหมือนกันนะคะ แค่คุณทำธุรกิจไปแล้วอย่างน้อยสองปีนะจ๊ะ มีเงินหมุนเวียนในบัญชีนะคะ ตลอดเวลาแล้วก็ทักพวกเรามาได้เลยพวกเอกสารอื่นๆนะคะ เดี๋ยวพวกเราทีมงานทุกคนเนี่ยก็คอยแนะนำให้เพราะว่าห้องเนี้ยอยู่แล้วดีอยู่แล้วปังนะคะ อยู่แล้วทำมาค้าขึ้นได้แน่นอน
สุด
อืม
นะ
ยอดเลยนะครับ
สุดยอดเลยค่ะแล้วถ้า
ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าชอบห้องนี้ยังไงนะครับ ก็ติดต่อเราได้เลยนะ ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Line แอด ไอ จี TikTok Facebook หรือว่าโทรสอบถามมาสายด่วนมาเลยก็ได้ แอดมินยินดีรับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ตัวเลขที่เจ้าแม่เขาบอกไปอันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะถ้าเกิดใครอยู่เนี่ยมันก็คือส่งเสริมดวงได้จริงๆนะคะ
อืม
อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วปังนะคะ อยู่แล้วแบบดวงดีถูกหวยถูกงวดนะจ๊ะ
ใช่ใช่ครับแล้วเจอกันในห้องมูห้องต่อไปเดี๋ยวเจ้าแม่ไปทำการบ้านแป๊บนะจ๊ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปขุดเจ้าแม่มาจากยานไททันก่อนนะจ๊ะเมื่อกี้เขาอยู่ในยาน
<laughs>